เดโก้ยกทัพมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 8 รุ่น โชว์ในงาน Big Motor Sale 2025 โปรโมชั่นพิเศษ ดาวน์น้อยผ่อนสบาย ของแถมเพียบ แบรนด์ไทยมั่นใจคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยสูง เดโก้แบรนด์ไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าชั้นนำของประเทศ ยกทัพมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 8 รุ่น เข้าร่วมงาน Big Motor Sale 2025 ระหว่างวันที่ 22-31 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา มาพร้อมสิทธิประโยชน์จากโครงการรัฐ EV 3.0 ส่วนลดทันที 18,000 บาท และโปรโมชั่นพิเศษ ดาวน์น้อยผ่อนสบายพร้อมของแถมมากมาย นายกฤตเมธ ตั้งพิชยโพธิวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเดโก้กรีนเอเนอร์จีจำกัด กล่าวว่า เดโก้คือแบรนด์ไทยแท้ที่สร้างขึ้นเพื่อคนไทยและตลาดไทยโดยเฉพาะ เรามุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เพื่อให้ครอบคลุมทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยเรียนที่ต้องการความคล่องตัว คนทำงานที่เน้นความสะดวกสบาย ไปจนถึงผู้ประกอบการที่ต้องการความคุ้มค่าและการใช้งานเชิงพาณิชย์ โดยแต่ละรุ่นได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างของผู้บริโภคอย่างแท้จริง